โห ปีนี้ voucher สิบสาม ใบ TWGT หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทอ่ะ
Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้เพิ่งได้ตัว voucher จาก CitiPrestige มา เดี๋ยวมาดูกันว่า voucher มีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวพูดถึงบัตร CitiPrestige กันก่อน คือ CitiPrestige เนี่ยก็คือผมมันมีบัตรเครดิตเยอะมาก แต่ว่าถ้าให้เลือกแบบบัตรที่แบบชอบมากๆอ่ะ ยังไง CitiPrestige อ่ะก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้น คือ CitiPrestige ใบเดิมของผมอ่ะมันไม่มี PayWeb ครับ ผมก็เลยไปขอใบใหม่มาที่เป็น PayWeb พอมี PayWeb ปุ๊บอ่ะคือสะดวกมากผมก็ไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์เพราะว่าใส่ไว้ในเคสมือถือ แล้วก็พวกร้านกาแฟ Amazon หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น อะไรพวกเนี้ยเราสามารถแตะแบบปุ๊บได้เลย ผมขอพูดถึงตัว CitiPrestige คร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือ CitiPrestige อะครับมันจะมาพร้อมกับค่าธรรมเนียม แปดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาท อันนี้รวม แวต แล้วนะครับ ก็อาจจะฟังดูแบบเอ๊ะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมได้เหรอ แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมามันก็คุ้มนะ ผมว่าที่ผมใช้ประจำเลยคือหนึ่งลิมูซีนคือมันใช้ได้ สอง ครั้งต่อปี แต่ปีนี้ได้ สาม ครั้ง แล้วก็ไอ้สองครั้งต่อปีเนี่ยมันใช้ที่ต่างประเทศในเอเชียได้ อย่างเช่นผมอาจจะชอบใช้ที่ญี่ปุ่นเพราะมันคุ้มญี่ปุ่นค่าแท็กซี่แพง แล้วก็สองเนี่ยคือ work มากเลยคือ priority pass เพราะปกติ priority pass เนี่ยถ้าไปจ่ายเงินซื้อเองเนี่ยเป็นหมื่นนะจองโรงแรม สาม คืน แล้วก็ฟรีคืนที่ สี่ นะครับ ก็คือเหมือนลดไปเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะมันมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมไปทำแยกอีกคลิปดีกว่าเพราะมันยาวเลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูอ่า benefit ที่ผมได้ในปีนี้เป็น voucher ทั้งหมด สิบสาม ใบนะครับ ใบแรกเนี่ยคือ TWGT นะครับ อันนี้ทาง The Richest Duck เคยทำรีวิวไว้แล้วเป็นบล็อกนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ใน description ให้ ก็ตัวนี้มันจะให้เป็นตัว Gastronomy Tea Time Set นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆแบบขนมและก็พวกชาเนี่ยสำหรับ สองท่านมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ฟรีจริงนะ ผมเคยไปใช้มาแล้วปีที่แล้วก็ใช้คือใช้ทุกปีเลยแหละ อันนี้มันได้เหมือนเดิมเรื่อยๆเลย แล้วก็ใช้ได้ที่ Paragon The Emporium แล้วก็ไอคอนสยาม แต่ตัวเนี้ยผมบอกนิดนึงว่ามันมันต้องจองคือในใน voucher มันเขียนว่าล่วงหน้า หนึ่ง วัน แต่จริงๆอ่ะก็จองไปนานกว่านั้นก็ดี เพราะว่ามันจะมีโควต้าด้วยมันอาจจะเต็ม ใบที่สองนะครับเป็นตัว AVIS ก็คือขับฟรี หนึ่ง วัน ก็คือเช่ารถ หนึ่ง วันฟรี หนึ่ง วัน อันเนี้ยผมก็ใช้จริงๆ
Voucher หนึ่งฟรีหนึ่งของ AVIS เนี่ยคือปีนี้ก็ผมได้ใช้จริงๆ คือไปที่สุราษฎร์ธานีพอดีปลายเดือนนี้ก็ทั้งหมด สาม วันเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เพราะว่าผมว่ามันมีส่วนลดเข้ามา หนึ่ง วัน ก็จริงๆมันน่าจะตกวันหนึ่งประมาณ เก้าร้อย แต่ว่าเหมือนเราจ่าย สาม วันเราจ่าย สอง วันเพราะมันฟรี หนึ่ง วันใช่ไหมครับ จริงๆไป สอง วันอ่ะก็ก็จ่ายแค่ เก้าร้อย นะถ้าอย่างเงี้ยแต่เพิ่นว่าเอา สาม วันก็เลยต้องจ่าย หนึ่งพันแปดร้อย ก็ลดจริงๆ
ตั้งแต่ใบที่สามเนี่ยเดี๋ยวผมแยก grouping เป็นเกี่ยวกับหมวดหมู่ดีกว่า คืออันแรกเนี่ยเป็นเรื่องของอาหารมีทั้งหมด สี่ ใบนะครับ ก็คือใบแรกเนี่ยเป็นที่ Athenee Hotel อันนี้จะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใบที่สองเนี่ยเป็นที่แกรนด์ไฮแอทเอราวัณแบงคอกก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใบต่อมาเนี่ยเป็นที่บันยันทรีแบงคอกอันนี้จะฟรีมูลค่า หนึ่งพัน บาท บัตรกำนัลนะครับ แล้วก็ใบต่อมาใบสุดท้ายของอาหารเนี่ยเป็นเชอราตันแกรนด์สุขุมวิทก็คือประมาณว่า หนึ่งฟรีหนึ่งอะครับ แล้วก็รับ Welcome Drink สองแก้ว เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน อันนี้ให้ดูตัวอย่างในหมวดอาหารนะครับ คือใบแรกเนี่ยเป็นตัว The Athenee Hotel Bangkok อ่ะ มันก็จะมีหลายร้านที่เขาให้นะครับ อย่างเช่นตัวแรกเนี่ย Rain Tree Cafe ก็เนี่ยมันก็รูปประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยคือเข้ามันหน้าเว็บก็จะมีเมนูประมาณนี้ อันนี้มันหน้าหน้าเว็บอะไม่ได้บอกราคา ก็อาจจะต้องไปมีราคาอยู่ แต่ว่าก็ต้องไปเช็คทีคือเราได้ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากตัว CitiPrestige ส่วนตัวที่สองเนี่ยเป็นตัวโรงแรมยอดฮิตเลย Grand Hyatt เอราวัณ Bangkok ก็คือเขาจะลดตัวเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อค่ำก็คือ lunch หรือดินเนอร์นะครับ แล้วก็ใช้ได้เฉพาะจันทร์ถึงพฤหัสก็คือเนี่ยราคาถ้า lunch อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บวกบวกดินเนอร์อยู่ที่ สองพันห้าสิบ บวกบวกอ่ะสมมุติว่าเราไปกิน lunch ของวันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยก็ตีเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บวกบวกผมตี สองพัน แล้วกันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อ่ะตกอยู่ที่คนละประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใช้ได้สำหรับ สี่ ท่านนะครับ ตัวเนี้ยก็ก็ลดไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็ต่อมาเนี่ย อันนี้ผมเคยไปกินใช้ตัว Prestige เลย ก็คือ Sheraton Grand สุขุมวิท Bangkok เนี่ยก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บวกบวกก็ตีไป สามพัน นะครับ ก็มันเป็นหนึ่งฟรีหนึ่งก็เหมือนผมจ่ายคนละ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ได้ตัวเครื่องดื่ม Welcome Welcome Drink สองแก้วนะครับ ก็อันนี้อันนี้คิดว่าน่าน่าจะคุ้มสุดในตัวมื้ออาหารนะครับ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยเป็น Vertigo ก็บอกเลยว่าร้านประมาณอย่างเงี้ยคือราคาค่อนข้างแพง คือเขาให้บัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งพัน บาท แล้วก็คือต้องไปกิน สองคนอ่ะมีผู้ติดตามอย่างน้อยหนึ่งท่าน แล้วก็มียอดใช้จ่ายครบ สองพัน ขึ้นไป คือเหมือนประมาณว่ากิน สามพัน จ่ายพันหนึ่งอ่ะ แต่ว่าถ้าไปสองคนน่ะคือผมบอกว่ามันเป็นไปได้ยากที่จะจ่าย สามพัน น่าจะจบที่หลายพันนะครับ
กลุ่มต่อมานะครับก็เป็นกลุ่มของโรงแรม ก็มีทั้งหมด สาม ใบ ตัวแรกเลยอ่ะก็คือ Veranda Resort นะครับ อันนี้จะเป็นเข้าพักหนึ่งคืนฟรีหนึ่งคืน แล้วก็ต่อมาจะเป็นคอสพัทยาพระตำหนักนะครับ อันนี้ก็จะมีราคาพิเศษสำหรับห้อง Luxury Ocean View แล้วก็ Elite Exclusive Ocean Suite นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นโรงแรมคอสพัทยา Ocean Sphere นะครับอ่าจะเป็นราคาพิเศษสำหรับ Bedroom อ่า Duplex Pool Suite แล้วก็ Bedroom Pool Villa
ในส่วนของโรงแรมนะครับ ก็คืออย่างตัววีรันด้าเนี่ยเขาจะให้หนึ่งคืนฟรีหนึ่งคืน คือผมว่าก็ต้องเช็คก่อนว่าราคาที่ให้หนึ่งคืนฟรีหนึ่งคืนเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ แล้วมาดูใน Agoda ซึ่งส่วนใหญ่อะราคามันจะสูงกว่า Agoda พอสมควร ก็ต้องดูกันก่อนว่าคุ้มไหม แต่ว่าราคา Agoda ตรงนี้มันมันจะมีส่วนลดอีก อย่างเช่นเราใช้บัตร เค ที ซี Visa ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็จะมีพวก tax อะไรพวกนี้บวกขึ้นไปอีกก็ลองเทียบดู ส่วนตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวคอสพัทยาพระตำหนักใช่ไหมครับ คือในเนี้ยเขาบอกว่าเขาให้ตัว Luxury Ocean View เนี่ย สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เน็ตนะครับสำหรับ สอง ท่าน จริงๆ คือมันก็ได้ลดไปประมาณหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยคือผมลองจิ้มเป็นวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ของเดือน December คือวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ก็ได้ราคาอยู่ที่เท่านี้แต่ว่าอย่างที่บอกราคาเนี้ยมันจะบวกขึ้นไปอีกหน่อย ก็เท่ากับมันมันก็ถูกกว่าจริงแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นอาจจะสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ไอตัว voucher มันก็อาจจะดีตรงมันใช้ตรงช่วงแบบ ที่มันแบบ peak ๆอ่ะคือคนเยอะราคาโรงแรมสูงได้เช่นช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวพัทยา Ocean Sphere เนี่ยมันเป็น เอ็กซ์ ทู เนี่ยคือตัวตัวเดียวใน voucher นะครับก็คืออันนี้จะแพงกว่าคืออันเนี้ยผมยกตัวอย่างห้อง one bedroom duplex suite อะอยู่ที่ราคาประมาณนี้ใช่ไหมครับที่เห็นก็คือ อ่าบวกบวกก็ผมว่าตีไป เก้าพัน กว่าบาทอันนี้ให้ เจ็ดพันห้าร้อย ก็คือถูกลงจริงแล้วก็ก็ไม่ได้แบบว่าเยอะขนาดนั้น
ส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นเกี่ยวกับสปาและก็เครื่องประดับนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น The Attorney Hotel Bangkok อันนี้จะเป็น Treatment หนึ่งฟรีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นคาแรงก็จะเป็นกลุ่ม อันแรกเลยเนี่ยคือลดค่าผลิตภัณฑ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับตัว Treatment นะครับแล้วก็ใบที่สามเนี่ยจะเป็นแกรนด์ไฮแอทเอราวัณแบงคอกอันนี้จะเป็นตัวราคาที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบรนด์มาทาร่าหรือมาทาร่าสตูดิโอนี่คือจะเป็นตัวเครื่องประดับก็คือเราได้สิทธิ์ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนของสปาและเครื่องประดับเนี่ยนี่ผมเปิดให้ดูไปแล้วกันว่าแบบเป็นประมาณไหนนะก็ตัวอันแรกเนี่ยของตัวแกรนด์ไฮแอทอ่ะก็เป็นตัวไอซ์วันนะครับก็ประมาณนี้สปาแล้วก็มีของคาแรงอันนี้น่าจะจริงๆรู้กันอยู่แล้วก็เป็นพวกแบบเอ่อทรีทเมนต์เครื่องสำอางต่างๆ แล้วก็ มีตัวของเอ่อสปาของ The Athenee Hotel Bangkok เนี่ย ก็ประมาณนี้เปิดให้ดูรูป แล้วก็สุดท้ายเป็นตัว Matara Studio เป็นพวกเครื่องประดับนะครับก็ประมาณนี้
ทั้งหมดนี้ก็เป็น Benefit นะครับ เป็น Voucher ที่ผมได้จาก CitiPrestige ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ต้องบอกว่าแต่ละปีเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะ แต่ว่าผมว่ามันก็จะมีแบบความคล้ายอยู่อย่างหนึ่ง คือมันจะมีอันที่แบบเหมือนคล้ายๆแบบฟรีเลยจริงๆอ่ะ อย่างเช่น ที ดับเบิลยู จี ที เนี่ย คือปีที่แล้วก็ได้ ปีก่อนหน้านั้นผมก็ได้ คือได้แบบเรื่อยๆเลย อันนี้ก็คือเหมือนโอเคเลยมันฟรีจริงๆ แล้วก็ตัวอย่าง Avis Rent a Car เนี่ย คืออันนี้มันก็อยู่ที่จังหวะและปีนี้ผมใช้จริงๆ ส่วนไอ้ตัวอื่นๆเนี่ยที่พวกห้องอาหารหรือแบบโรงแรมหรือว่าพวกทรีทเมนต์อ่ะ อันนี้ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยว่าจะได้ใช้ไหมขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ แล้วก็อย่างของผมบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับบางปีอะว่าปีนี้อยากจะไปทานข้าวที่โรงแรมพอดีก็เออก็ใช้เลยมันก็คุ้มเลยอะหรือว่าแบบอยากจะไปทำทรีทเมนต์พอดี หรืออยากจะซื้ออะไรที่แบบมันมีส่วนลดให้พอดีอะก็โอเค แต่ตรงนี้แต่ละปีก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆก็ต้องรอดูอัปเดตนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับที่คนกังวลกันตอนนี้ก็คือ Citibank อ่ะถูก ยู โอ บี มา take ไปใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าสิทธิประโยชน์ของ CitiPrestige เนี่ยจะยังอยู่เหมือนเดิมไหม ตอนนี้เหมือน ยู โอ บี ก็มี confirm ออกมาว่าแบบยังไงปีหน้าก็ยังอยู่นะครับ ก็คือสิทธิประโยชน์หลักๆก็ยังเหมือนเดิม ก็โอเค ตรงนี้ใช้ได้เหมือนเดิมสบายใจได้